สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ประเสริฐนิติกุลวันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกเจ็ด นะครับ เดี๋ยววันที่สามทนายก็จะกลับบ้าน เพื่อไปไหว้สุสานพ่อแม่ที่จังหวัดชลบุรีก็คงจะไปหลายวัน ก็ วันนี้ทนายมีเรื่องหนึ่งอยากจะมารายงานเรื่องของคุณ ออยศรีแล้วก็คุณโบและคุณปา สมัยก่อนนี้เป็นสามสาวนะครับ แล้วก็ร่วมกันเปิด Facebook โดยที่ว่าทั้งสามท่านเนี่ยช่วยกันดูแลหรือเขาเรียกว่าแอดมิน ต่อมา เมื่อปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วไงหรือปีเนี้ย ทางกลุ่มเนี่ย ก็ได้ไปปะทะกับ ทนายตั้มเดี๋ยวนี้เขาเรียกตั้มนะฮะ แล้วก็ถูก ตั้มกับเมียเนี่ย ทั้งฟ้องและทั้งแจ้งความเป็นคดีทั้งหมดเจ็ดคดี ซึ่งสามสาวเนี่ยก็ได้ร่วมใจกันสู้ ต่อมาเนี่ยคนหนึ่งคนกลางนะครับที่เมื่อกี้ทนายเอ่ยชื่อเนี่ยรู้สึกจะชื่อโบ ได้ย้ายฝั่ง ได้ย้ายฝั่งก็ไปอยู่กับ ทนายตั้มนะครับ แล้วก็ขัดแย้งกับออยศรีแล้วก็ปา เห็นได้ข่าวว่าในการไปเบิกความเนี่ยโบก็เบิกความเพื่อ ช่วยเหลือ ตั้ม ในคดีที่ ทนายตั้มฟ้องแล้วสามสาวเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหา ที่ที่ศาลอาญากรุงเทพไงเนี่ย แล้ววันนี้ ศาลก็พิพากษาให้สามสาวเนี่ย แพ้ปรับคนละ สองหมื่น บาท ร่วมกันชดใช้ค่าเสียหาย หนึ่งแสน บาทให้กับตั้ม รอลงอาญาสองปี ซึ่ง เรื่องเนี้ย การไปหมิ่นประมาทเขาแล้วก็ศาลพิพากษาเนี่ยเราก็เคารพคำพิพากษาแต่สิ่งหนึ่งที่ทนายสงสัย คือว่า โบเนี่ยเขาย้ายฝั่งไปอยู่กับตั้ม น่าจะนานพอควรแล้วครับอาจจะเกือบปีละ หรือต้นปีนี้ทนายไม่มั่นใจ แต่เหตุใดเนี่ย ตั้ม ถึงไม่ถอนฟ้องเขา เออ แล้ววันเนี้ย ศาลพิพากษา ว่าโบเนี่ย แม้จะเปลี่ยนคำให้การหรือกลับไปสนับสนุนตั้ม แต่ว่าสุดท้ายแล้วโบก็มีความผิดด้วย มันก็เลยดูแล้ว ว่า ไม่รู้ว่า คุณโบเนี่ยจะไปตกหลุมพราง ตั้มหรือเปล่า ที่เขามาทำให้ สามสาวเนี่ย ต้องแตกแยกกันแล้ว โบก็ ย้ายไปอยู่ฝั่งของตั้มแต่ณวันนี้ ศาลพิพากษาแล้ว โบก็กลายเป็นว่าแพ้คดีด้วย นะฮะ แล้วก็สิ่งที่ไปช่วยตั้มก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยแถมจะต้องเสียค่าปรับไป สองหมื่น บาทและก็ร่วมกันสามคนชดใช้ค่าเสียหายให้ กับตั้มแล้วรู้สึกศาลจะลงโทษจำคุกแปดเดือนหรือไงเนี่ย นะครับนี่ก็คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นณวันนี้ ข่าวเรื่องออยศรีที่แพ้คดีเนี่ย เอ่อเดี๋ยวคงจะ ดังออกไปเรื่อยๆ ทนายก็เพิ่งมารู้ตอนเย็นๆนะฮะว่าว่า คำพิพากษามันออกมาอย่างนี้ ก็เลย สงสัยว่าเออ แล้วโบเนี่ย มัน ย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว เออแล้วทำไม แถมเบิกความช่วยทนายตั้มตั้มด้วยแต่ทำไม คดีของเขาจึง ตั้มไม่ถอนฟ้อง แล้วปล่อยจนให้ศาลพิพากษา แล้วก็เสียค่าปรับ มันก็แปลกไหม มันก็แปลกไหม เพราะคดีนี้ เขาสืบกันเสร็จแล้ว ก่อนที่ตั้มจะโดนจับ คือคดีสืบไปเสร็จแล้วก่อนตั้มจะโดนจับแล้วก็ศาลมานัดฟังคำพิพากษาณวันนี้คือวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน หกเจ็ด แล้วผลมันก็ออกมาอย่างที่ตอนนี้คงดังออกเป็นทางสื่อ นะฮะก็น่าเห็นใจนะครับถ้าเกิดตั้มเขาไม่รักษาคำพูดแล้วโบก็อาจจะหลงคนหรือหลงทาง อุตส่าห์จะ เอาตัวเองรอด ย้ายฝั่ง ไปสวามิภักดิ์กับตั้มแล้วก็ไปเบิกความช่วยเขาแต่กลายเป็นว่าณวันนี้ ตัวเองก็ ถูกศาลพิพากษาลงโทษด้วย นะแล้วก็ไม่รู้ว่าลึกๆเนี่ยมันเป็นยังไงแต่เรื่องนี้ ฟังดู แล้วก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็เห็น เล่ห์เหลี่ยมนะครับเล่ห์เหลี่ยมของตั้มที่เขาโอเคได้ได้ดีเลยครับที่สามารถทำให้ โบเนี่ยไปช่วยเขา แล้วก็เขาสามารถก็ยังเอาผิดโบได้อีก ก็โอเคฮะไม่ก็เป็นเรื่องของเขาอันนี้ทนายก็เลยมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องที่มันแปลกๆเพราะปกติแล้วคดีความผิดส่วนตัวเนี่ยเรื่องการหมิ่นประมาทเนี่ย ถ้าคนไหนเนี่ยสามารถตกลงกับ ฝ่ายตรงข้ามหมายถึงคนที่ฟ้องได้เนี่ยปกติคนที่ฟ้องเนี่ยเขาก็จะถอนไป อ่ะ เออโอเคคุณก็ฉันตกจบแล้วนะ อ่าฉันถอนอ่าฉันถอนให้คุณเหลืออีกสองคนสามคนเนี่ยฉันก็จะดำเนินคดีต่อ มันมันปกติมันต้องเป็นอย่างนั้น แต่ทำไมเนี่ย ตั้มเขาไม่ ไปใช้อะไรก็ไม่รู้ฝีมือยังไงก็ไม่รู้ทำให้โบเนี่ย ย้ายฝั่ง ย้ายฝั่งไป นะแล้วก็ถึงเวลาไปเบิกความไปเป็นอะไรก็กลายเป็นว่า ไปเบิกความสนับสนุนฝ่ายตั้ม นะแล้วก็จนขัดแย้งกับ ฝั่งของคุณออยศรีที่เหลืออีกสองท่าน แต่ทำไม อุตส่าห์ย้ายฝั่ง อุตส่าห์ไปยอมเขา อุตส่าห์ไป เบิกความช่วยเขา นะฮะทุกๆอย่างก็คือศิลาโลภเขาไปหมดแล้วแต่ทำไมทำไมวันนี้จะตัดสินแล้วเนี่ย ตัดสินเนี่ยก่อนจะตัดสินอย่างน้อยสุดก็ยื่นคำร้องใบเดียวก็แถลงไม่ติดใจเอาเรื่องกับ กับโบไปโบวันนี้ก็กลับบ้านเลย ไม่ต้องไปเสียสองหมื่นบาท เพราะว่าก่อนตราบใดที่ศาลยังไม่อ่านคำพิพากษานะครับ ขณะที่จะอ่านเนี่ยก็ยังถอนคำร้องทุกข์ เรียกถอนฟ้องถอนคำร้องทุกข์เฉพาะบุคเฉพาะรายๆได้ไม่ต้องถอนหมด ถ้าถ้าวันนี้ เขามีการยื่นคำร้องขอถอนฟ้องเฉพาะโบเนี่ย การอ่านคำพิพากษาก็อาจจะเลื่อนไปเพื่อศาลจะได้ไปปรับคำพิพากษาใหม่ นะแต่ว่าก็ไม่มีการถอน จนศาลมีคำพิพากษาก็ลงโทษจำคุกคนละแปดเดือน ปรับคนละ สองหมื่น บาทแล้วก็ร่วมกันชำระค่าเสียหายให้กับ ตั้ม หนึ่งแสน บาทร่วมกันนะแต่ร่วมกันเนี่ยหมายถึงว่าใครคนใดคนหนึ่งก็สามารถที่จะชำระแทนคนที่เหลือได้ เช่นคนที่มีเงินอีกสองคนไม่มีเงินคนที่มีเงินเขาชำระแทนได้แต่ส่วนของค่าปรับเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะราย เพราะฉะนั้นวันนี้ สามสาวเนี่ยนะครับ ก็ต้องจ่ายคนละ สองหมื่น สองหมื่น และก็ สองหมื่น เพื่อเป็นค่าปรับ ในกรณีที่ไปหมิ่นประมาทตั้ม ตามกฎหมายที่ว่าหมิ่นประมาท โดยการ จำไม่ได้แล้วเอาหมิ่นประมาทก็หมิ่นประมาทกันแล้วกัน โดยการผ่านเรียกอะไรก็จำไม่ได้ โอ้ยบางทีมันก็ ไม่ไม่ได้คิดมาก่อนนะก็ก็อยากจะคุยคุยให้ให้ให้ทราบกันนั่นเองแต่จริงๆวันนี้ ทนายตั้งใจจะมาทำเรื่องอื่น จะมาทำเรื่องไอ้ ที่ตอนนี้หลายคนเขากำลังปลุกเร้าเรื่องของที่จะเล่นงาน ตั้มกับ ทีมงานในคดีสามสิบเก้าล้านในเรื่องของอ้างยี่ซ่องโจร ซึ่งทนายก็อธิบายไปแล้ว นะแต่ว่าก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยออกข่าว ซึ่งอันเนี้ยทนายก็คิดว่าจะมาเสนอข้อกฎหมายให้เห็นว่าการตั้งคดีซ่องโจรเนี่ยมันจะต้องอยู่ใน หลักเกณฑ์อะไร ซึ่งมันเป็นหลักของกฎหมาย แต่บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ก็คงไม่ได้รู้อะไรนะครับ รู้ว่าสมทบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป ห้าคนเมื่อไหร่ก็จะเป็น ซ่องโจร แต่จริงๆ แม้จะกระทำความผิดณเวลานี้ในสามสิบเก้าล้านเนี่ยที่เขาบอกว่าตอนนี้มันได้สี่คนแล้ว ขาดอีกคนหนึ่งรู้สึกถ้าเขาจับในเล็กเมื่อไหร่ก็เป็นห้าคน ห้าคนเขาบอกเขาจะเพิ่มข้อหาซ่องโจร แต่ประเด็นเนี่ยเดี๋ยวทนายจะมาเฉลยให้ฟังว่า สามารถจะเพิ่มข้อหาซ่องโจรให้กับ ถ้าจับในเล็กอีกคนนะ ในเล็กคนที่ขับรถและเอาเงินไปเอาเงินยี่สิบล้านไป ไปที่บ้านของตั้มแถวอะไรพุทธมณฑลเนี่ยจริงๆบ้านของทนายตั้มอยู่ที่พุทธมณฑลก็ใกล้ๆบ้านของทนาย ทนายก็มีบ้านอยู่พุทธมณฑลเหมือนกันนะครับ แต่อันนั้นได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ยี่สิบกว่าปีแล้ว โอเคครับ จากทนายนิทัศน์ประเสริฐนิติกุลขอทุกท่าน ที่ได้รับชมคลิปนี้มีความสุขความเจริญ คิดระวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการ สวัสดีครับ